การ์ตูน Lovely Sakura ตอนวุ่นอลวนยัยแม่มดกำมะลอ EP ที่ 4 ฉัน คามิลา หรือมิล่า ชาติกำเนิดเป็นแวมไพร์แต่ต้องมาอยู่ในโรงเรียนเวทมนต์แบบนี้ เรื่องราวมันก็เลยจะวุ่นๆหน่อยๆ ทำยังไงเนาะฉันจะมีเวทมนต์ได้เร็วๆ จะได้ไปจากโรงเรียนนี้สักที จริงสิ เมื่อวานเพิ่งได้ยินพวกผู้หญิงเขาคุยกัน
อ้าวมิล่า เธอบ่นอะไรอยู่คนเดียวน่ะ
มาก็ดีแล้วเหมัน นายก็ได้แจกมาเหมือนกันใช่ไหม แคตตาล็อกเวทมนต์น่ะ
เรื่องนั้นก็ใช่อยู่หรอก
งั้นฉันขอยืมดูแป๊บหนึ่ง นี่ไง เจอแล้ว
เฮ้ยมิล่าอย่าบอกนะ ว่าเธออยากได้ไอเทมที่ทำให้มีเวทมนต์ได้อัตโนมัตินั่นน่ะ มันแพงมากนะ การที่เธอจะเก็บเงินในโลกเวทมนต์เพื่อซื้อมันได้อย่างเร็วน่ะ มีแค่ต้องไปเป็น magic man เท่านั้นแหละ
เมจิกแมนเหรอ
ก็ทำนองว่าเป็นไม้กวาดรับจ้าง ส่งคนส่งอาหารในโลกเวทมนต์คล้ายๆกับในโลกมนุษย์นั่นแหละ
งั้นปัญหาคงจะอยู่ที่ฉันต้องขี่ไม้กวาดให้เป็นก่อนสินะ
เอาล่ะอาจารย์ใหญ่ต้องขออรุณสวัสดิ์นักเรียนในโรงเรียนเวทมนต์ซากุระทุกคนนะ วันนี้น่ะ เรามีนักเรียนแลกเปลี่ยนมาเข้าเรียนที่โรงเรียนเราด้วย
เฮ้ย เขาเป็นคนดังนี่นา ดูสิ เป็นลูกสาวของบริษัทผลิตไม้กวาดยักษ์ใหญ่
นั่นสิ ฉันเคยเห็นหน้าหล่อนบ่อยๆในหน้าหนังสือพิมพ์นะ ผมประธานนักเรียนไลท์ยินดีต้อนรับคุณซินเทียครับ แหม เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยค่ะ นี่เหมัน ในโลกเวทมนต์เนี่ย มีไม้กวาดเงินผ่อนบ้างไหม ถ้าฉันจะขอผ่อนกับเขา เขาจะให้ฉันหรือเปล่า
ถ้าให้ฉันเดานะมิล่า เธอคงหมายถึงไม้กวาดรุ่นใหม่ ที่คนที่ไม่มีเวทมนต์ก็สามารถขี่ขึ้นไปและลอยได้สินะ
เรื่องนั้นมันก็ใช่ เพราะถ้าฉันอยู่โรงเรียนนี้นานๆไป แล้วทำอะไรไม่ได้สักอย่าง ฉันอาจจะถูกจับได้ก็ได้นะ
อย่าเพิ่งตีตนไปก่อนไข้เลยมิล่า ฉันว่ายังไงการหัดให้เป็นด้วยตัวเองก็น่าจะดีที่สุดนะ
แล้วเมื่อไหร่ล่ะ ฉันร้อนใจ นี่คืนพระจันทร์เต็มดวงก็ใกล้จะมาถึงอีกแล้ว ฉันจะโพล่งอะไรออกไปกับใครเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ นี่ฉันว่าที่เพื่อนของเธอเขาพูดน่ะ ก็ถูกนะคามิลา ทำยังไงได้ล่ะคะ คุณศาสตราจารย์แม่มดลินดา คืนพระจันทร์เต็มดวงน่ะ ก็ไม่ได้มีแค่ปีละหน หนูใจคอไม่ดี เวลาที่คืนนั้นมาถึงทุกครั้ง ฉันเข้าใจว่าเธอกลัวว่าจะหลุดความลับของตัวเองออกไป นี่ล่ะค่ะ หนูถึงอยากเป็น magic man เพื่อเก็บเงินซื้อไอเทมเวทมนต์นั่นไงล่ะคะ ฉันเข้าใจเธอดี เธอคงอยากจะไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุดสินะ ใช่ค่ะ จริงอยู่ว่าการฝึกฝนเวทมนต์ได้ด้วยตัวเอง เป็นสิ่งที่น่าภูมิใจ แต่หนูเป็นแวมไพร์ไม่ใช่แม่มด หนูจะทำได้เหรอคะ เฮ้ย แล้วที่ท้อไปกว่านั้น การขี่ไม้กวาดของหนูก็ห่วยแตกซะจริงๆ ค่อยเป็นค่อยไปดีกว่าไหม ฉันเชื่อว่าทุกคนมีความสามารถซ่อนอยู่ เพียงแต่ต้องหากุญแจไขมันออกมาให้เจอก็เท่านั้น ฉันเนี่ยนะ ที่จะมีความสามารถแบบนั้นซ่อนอยู่
สวัสดีจ้าทุกคน คลาสสุดท้ายของบ่ายวันนี้น่ะ ก็มาเจอกับศาสตราจารย์ลอล่าอีกแล้วนะจ๊ะ แต่วันนี้เป็นวิชาของอาจารย์โดยตรง เชิญเลยจ้ะคุณซินเทีย ช่วยสาธิตการปลุกเสกยาให้รุ่นน้องทุกคนเขาดูหน่อยนะ
ได้เลยค่ะ ศาสตราจารย์ ฉันรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง โอ้ สมแล้วที่เป็นนักเรียนแลกเปลี่ยน นั่นน่ะสิ เขามีพรสวรรค์ด้านนี้จริงๆนะ ดูท่าทางคุณซินเทียเป็นคนใจดี นายว่าไหมเหมัน
ถึงจะดูใจดีก็ไม่ได้แปลว่าเขาจะยอมให้เธอเอาไม้กวาดของเขาออกไปใช้ก่อนได้ฟรีๆหรอกนะ
ยินดีที่ได้รู้จักเช่นกันค่ะ คุณคามิลา แต่เรื่องนั้นฉันขอปฏิเสธ เอ๊ะ ทำไมกันล่ะคะ ฉันขอผ่อนก็ได้ ประเด็นข้อที่หนึ่ง ฉันไม่สนิทกับคุณ แล้วฉันก็ไม่เคยเห็นแม่มดคนไหนที่จะขี่ไม้กวาดไม่เป็นนะคะ เรื่องนั้น แต่ว่า หรือถ้าคุณคามิลาอยากจะได้ไม้กวาดจากบริษัทฉันจริงๆ คงจะต้องมาแข่งปลุกเสกยาให้ชนะฉันก่อนแล้วล่ะค่ะ คุณซินเทียก็รู้นี่คะว่าเรื่องนั้นไม่มีทางเป็นไปได้หรอกค่ะ ถ้าอย่างนั้นเราก็คงจะหมดธุระที่จะคุยกันแล้วนะคะ ต้องขอโทษด้วยจริงๆ ท่าทางจะใจแข็งกว่าที่คิดแฮะ นี่ฉันคงจะต้องกลับไปพยายามเองอยู่ดีสินะ คามิลา เธอรู้ตัวหรือเปล่าว่าเธอมักจะทำตัวผิดแปลกจากพวกผู้วิเศษเขาอยู่เสมอเลย สักวันหนึ่งฉันจะต้องไขปริศนาเรื่องของเธอให้ได้
อยู่นี่เองมายืนเซ็งอะไรอยู่ตรงนี้ล่ะมิล่า
นี่เหมัน นายรู้หรือเปล่าว่าฉันท้อใจแค่ไหนที่ต้องอยู่กับความหวังลมๆแล้งๆแบบนี้
ถอยออกมาหน่อยดีกว่านะมิล่า ตอนนี้พวกรุ่นพี่เขาจะฝึกคาถากัน สัปดาห์หน้าน่าจะมีสอบ
บางทีถ้าฉันทำแบบนั้นได้บ้างสักเสี้ยวหนึ่ง ฉันอาจจะไม่ต้องมาเป็นแกะดำแบบนี้
ทุกอย่างนะเริ่มต้นขึ้นมาจากศูนย์ทั้งนั้น ไม่มีใครเก่งมาตั้งแต่เกิดหรอก
เอ๊ะ เหมัน นั่นอะไรน่ะ ใครเป็นคนเรียกข้าออกมางั้นหรือ
ยุ่งแล้วมิล่า ถอยก่อนเถอะ นั่นมันนางเงือก
เฮ้ย เป็นแบบนี้ไปได้ยังไง ในกลุ่มพวกเราต้องมีใครสักคนท่องคาถาผิด ตายแล้ว หนีก่อนเถอะ ตัวใครตัวมัน แล้วใครเป็นคนท่องคาถาอัญเชิญนางเงือกมากันแน่เนี่ย เดี๋ยวสิ นางเงือกน่ะ ไม่น่าจะดุร้าย ทำไมทุกคนถึงต้องกลัวกันขนาดนั้นด้วยล่ะ
นี่เธอไม่รู้หรือแกล้งไม่รู้กันแน่ นางเงือกสีดำ ผมของมันจะดูดเลือดสิ่งมีชีวิตทุกอย่างบนโลกเป็นอาหาร
ใช่ แล้วฉันว่าแมวตัวนั้นน่ะ ไม่ว่าจะเป็นของใคร ปล่อยเอาไว้อย่างนั้นแหละ ให้เป็นเหยื่อสังเวยไป พวกเราก็หนี ไม่ไหวเลยพวกรุ่นพี่เนี่ย พูดจาแบบนั้นใช้ได้เหรอ
มิล่า เธอจะทำอะไรนะ
ถามออกมาได้เหมัน ฉันก็จะไปช่วยแมวตัวนั้นน่ะสิ มีเวทมนต์เก่งกาจกันแท้ๆ แต่เห็นแก่ตัวและขี้ขลาดชะมัด ขอร้องล่ะ ขอให้ฉันไปถึงตัวเจ้าแมวตัวนั้น ทันก่อนเงือกตนนั้นทีเถอะ นี่พวกเราเห็นไหมใหญ่นั่นต้องบ้าไปแล้วแน่ๆ ทำแบบนั้นก็ไม่ต่างอะไรกับเอาชีวิตไปทิ้งนะ
มิล่ากลับมา เธอไม่ไหวหรอกนะ
เอาล่ะสำหรับความฝันอันยิ่งใหญ่ของเชอรี่ใน EP ต่อไปนะคะ ก็รอกันนิดนึงนะ เดี๋ยวจะลงต่อเนื่องกันให้ค่ะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็ได้ดูกันในวันถัดไปนะคะ อยากอยู่ในหมู่บ้าน Lovely Sakura กด Subscribe และกดกระดิ่งช่องกันเลยค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ